ครับผม เมื่ออนุบาลครบ 14 วันแล้วนะครับ อันนี้ครับผม แดดไม่ค่อย ครบ 14 วันแล้ว หรืออาจจะนานกว่าก็ได้ครับ เราสังเกต ก้านใบ หลอดแทงมากลางแข็งแรงนะครับผม แล้วเราก็ทำการเปิดฝาจากล็อกอยู่เปิด ครอบไปเฉยๆครับ สัก2วัน วันต่อมา อันนี้สักวันหนึ่งแล้ววันต่อมาค่อยเปิด ให้มีอากาศเข้าประมาณนี้ ค่อยเปิดให้มีอากาศเข้าอย่างนี้อีกวันหนึ่งแล้วค่อยเอาออกนะครับผม ก็อันนี้วันแรกเหมือนกันครับของผม ก็เลย ครอบไปอยู่ แต่ไม่ได้ล็อก ครอบไปเฉยๆ ครับครอบไว้ พอดีวันนี้ อากาศฝนตกนะครับผม ก็ผมก็มาเปิดฝาแง้ม ไว้ ครบทุกแก้ว ถ้าวันไหนอากาศร้อนนะครับผม ถ้าเป็นวันที่ช่วงเราจะเปิดฝาแล้วอากาศร้อนจริงๆอ่ะ แล้วก็ เปิดเฉพาะตอนเย็นก็ได้ครับ พอตอนกลางวันมามันเริ่มร้อนเราก็ปิดไปเหมือนเดิม ตอนเย็นมาอีกทีนึงเราค่อยมาเปิด เพื่อไม่ให้น้องมันร้อนมากนะครับผม ถ้าร้อนมากบางทีมันก็มีปัญหา หลักๆของการเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็คือน้ำ อย่าแฉะให้โป่ง แล้วก็แดด อย่าอัดมากครับ ถ้าอัดแดดมาก ใบไหม้เหี่ยวตายก็ได้ ถ้าน้ำแฉะไปรากเน่าก็ตายครับสองอย่างหลักๆนะครับผม อันนี้เราก็มาแง้มไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เปิดจริงแล้วครับ เปิดฝาออกหมด ครับ ไม่ต้องใจร้อนไล่แดดนะครับ เดี๋ยว โดนแดดเผาเนี่ยก็เสียดายต้นอีกนะครับผม ครับ ปล่อยไว้ในร่มเหมือนเดิมเนี่ยครับผม ไม่ต้องรีบย้ายกระถางนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะย้ายกระถางให้มันดีก็ทิ้งไว้สักประมาณเดือนก็ได้ครับ ให้รากมันเต็มกระถางก่อนแล้วเราย้ายแบบ ยกตุ้มไปกระถางใหม่แล้วก็ดินกลบก็พอนะครับ ถ้าเราย้ายตอนนี้ดินมันแตกมันไม่เป็นตุ้มมันก็ทำให้ต้นชะงักได้นะครับผม หรือเอามาอาบแดดประมาณนี้ครับผม เช้าๆนิดนึง ก็สักประมาณ ชั่วโมงก็ได้หรือครึ่งชั่วโมงครับอย่าให้มันเยอะ